โอ้ยพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ย โอ้ยเอาตานี่มันเดี๋ยวจงไว้มันเกิดมืออื่นโอ้ยอันนี้แกะมันลง เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ย
เก็บไปเบิดเลย
พุ่นพุ่นพุ่น สวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นจ้าค่ะมันนี่เพ่นสิพามาเก็บเห็ดเผิงขมค่ะเห็ดเผิงยูค่าเนาะค่ะเนาะหมายเฮาก็คือหม่องเก่าเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ป้าขางห่วยเนาะค่ะเนาะ จ้าว่าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้สิออกหน่อยออกหลายซ้ำใดเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องลงมากับพ่อแล้วค่ะดอกหนึ่งแต่มันดอกน้อยๆเนาะค่ะ นี่พี่น้อง อืมขาแม่ ขาเง่าคักเง่าแน่ เออเอออย่าเฝ้า นี่จ้าอุ้ยดอกเง่าขาเง่าขางามคักพี่น้อง จ้าจ้ากำลังเกิดเนาะค่ะเนาะอันนี้มาอีกกันนั่นรอบใหม่เนาะค่ะเนาะมาเก็บอีกรอบใหม่ฝนมันตกเนาะค่ะเนาะนี่นี่กำลังเกิดจ้าพี่น้อง ย่างหาต่อกันค่ะพี่น้อง อู้ยพุ่นพุ่นพุ่นดอกนึงค่ะพุ่นแต่ว่าดอกน้อยๆจ้าค่ะพี่น้องดอกนึง จะดอกน้อยเนาะอุ้ยขาแหม่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งค่ะอุ้ยนั่นนั่นดอกนึงพุ่นดอกนึงอยู่ใต้เงาพุ่นค่ะ อุ้ยกำลังออกพี่น้องว่าแห้งบ่ได้เดี๋ยวคนสิได้ยินเบิ่งจ้าเบิ้งเบิ้ง จ้าพี่น้อง อู้ดอกนี้น้อย น้อยก็เอาโลด นี่ค่ะ อุ้ยนี่ค่ะพี่น้องดอกนึง อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะกำลังออก ก็คือดอกใหญ่คักดอกใหญ่แน่แท้เนาะค่ะเนาะขาไหมค่ะขากำลังอุดมสมบูรณ์ อุ้ยพี่น้องกำลังเกิดแต่ดอกซ้ำนี่เลยจ้า ย่างหาต่อกันค่ะพี่น้องอู้นั่นนะคะดอกนึงเห็นแล้วจ้า อุ้ยดอกโอ้สองดอกเลยตัวนี้ นี่นี่นี่ดอกนึง พี่ดอกในในพี่ พี่พี่น้อง เอ้ย นี่ค่ะ นี่ดอกนึง โอ้ตัวนี้กำลังออก โอ้นี่นี่นี่ค่ะปาดกำลังออกแสดงว่ามืออื่นนี่สิออกหลายได้อค่ะนี่ มีแตะดอกซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะกำลังอัน ดอกตุมๆ ใส่ตัวใดโอ้เคลียร์ถือเลยตีเอาเก็บเอาเก็บเอาแล้วไปเบิ่ง โอ้มันกำลังออกโอ้ยจงไว้มืออื่นจงไว้มืออื่นตัวนั้นบ่เอามันหน่อยแห้ง
ตายแล้ว
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยมันดอกกำลังเกิดเนาะค่ะน้องบ่นี่ดอกนี้น้อย พี่ค่ะเบิ่งกำลังออกพี่ อู้สะอ่อนนี่เนาะ อู้นี่ค่ะ มึงนี่ค่ะดอก สำนีกำลังปนแสบเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เอาไว้ก้อนค่ะนี่ตัวนี้เอาไว้ก้อน เบิ่งจ้า นี่ค่ะ อู้อันนี้อันนี้ถมไว้ก้อนดอกน้อยมันพี่ค่ะเห็นบ่ ดอกน้อยๆหลายดอกเดี๋ยวมืออื่นจักมาใหม่ นี่พี่น้องอีกอันนึงโอ้ยน้อยอยู่ นี่ค่ะ อุ้ยน้อยก็เอาโลด ปนได้คือกันเนาะค่ะเนาะนี่ อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง แดดก็ส่องๆแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ เห็ดมันกำลังออกค่ะพี่น้องแต่เป็นดอกตูมหลายหลาย ดอกน้อยแห้งเขาก็บ่เอาแต่ถามมาเอามืออื่น อู้ยนี่พี่น้องดอกนึง โอ้ยมีแต่ดอกน้อยๆเอาเอาเก็บเถอะลูกอะ เอาเก็บเออลูกก็อย่าเก็บอ่ะค่อยๆโอ้ยหัวลูกแห้งพี่น้อง อู้พี่ค่ะพี่ค่ะอุ้ยดอกนึงพุ่นอ๋อลูกก็จะเก็บเอาขาลูกเอาขาเอาขาเอองัดขาโอ้ยหัวหลุดมือ โอ้ยนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ ดอกกำลังงามเลยจ้านี่ นี่นี่ ปาด ปาดเบิ่งพี่น้อง ขามัน อันนี้อู้พี่พี่พี่
โอ
มามามาดูดูอู้ยพี่น้องเห็นบ่ค่ะ
้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อุ้ยอุ้ยหลุดมาเคลียร์มาหลุดกระพองค่ะพี่ พี่ พี่ค่ะ อุ้ยหลายค่ะพี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องอู้พี่อยู่ในในพุ่นพูน พี่พี่พี่ค่ะดอกหนึ่งพี่พี่พี่
แล้วยังต้องขอ
อู้ อืม พี่ค่ะพี่น้องโอ้ยแมง โอ้ยแมงอย่างน้อนี่เนาะ อุ้ยพี่หลุดห้อยห้อยค้นเคลียร์หรอบ่เอาเด้นี่แม่นางไดบ่นี่ พุ่นนะคะพี่น้อง ย่างหาต่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหากับลูกกับหลานคือเก่าเหรอจ้าพี่น้อง
เมืองเมือง
ใส่
ไหน
อุ้ยดอกน้อยดอกน้อยเอาไว้ก่อนเอาดอกน้อยเอาไว้ก่อนเอาอันนั้นปกไว้ก่อนดอกน้อยอุ้ยนี่ค่ะดอกหนึงพี่น้อง โอ้ยดอกมันน้อยอยู่เนาะ พูดนะ อันนี้มันกำลังเกิดหลายเชื่อเชื่อมันกำลังเกิดเต็มอยู่ค่ะ นี่ แต่มีแต่อันตะดอกซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะนี่นี่มีแต่ดอกน้อยๆ เคลียร์หาเอาด้วยค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามืออื่นนี่หลายหลายพี่น้องห้องแห้งบ่ได้เดี๋ยวอันเขาก็เก็บอยู่ทางนี้คือกันเนาะเขาเห็นเดี๋ยวเขาสิมาญาติ เคลียร์ไปเรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้องโอ้ยนั่นนั่นนั่นดอกนึง นี่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวดอกน้อยแท้พี่น้อง นี่ อืม อุ้ยหลุดซ้ำ โอ้ยนี่นี่พี่น้องเป็นกลุ่มเลย นี่จ้าพี่น้องมึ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 ง อุ้ยมึงมึงมึง ค่ะพุ่นอู้พี่พี่กำลังเกิดนอหน่อยเต็มอยู่ ป้าดเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งตัวนี้เฮาเฮาบ่ทันได้เอาปลูกไว้ปลูกไว้พามาเอามืออื่น เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์เอาอันหม่องจังซี่ล่ะอู้ยเห็ดดอกนั้นคืองามแท้
ไม่มี
มันกำลังสิเกิด ไปไปหาต่อป่ะนี่พี่น้องดอกหนึง โอ้ยนี่นี่นี่ นี่แต่ว่าดอกน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้ก่อนค่ะบ่ท่านเอาดอกสามารถเอามือมือหลัง อุ้ยเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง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 โอ้ยกำลังสิเกิดเบิ่งค่ะเบิ่งโอ้ยพี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ย โอ้ยเอาตานี่มันเดี๋ยวจงไว้มันเกิดมืออื่นโอ้ยอันนี้แกะมันลง เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ย
เก็บไปเบิดดู
พุ่นพุ่นพุ่น
มานั่ง
โอ้ยสะอ่อนดิค่ะ
มานั่ง
โอ้ยแต่ว่าดอกมันน้อยเนาะ
เออนั่งนี่มันยัง
แต่ว่าหันลาบเอาไปลาบแซ่บแซ่บด้วยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ขาลงอย่าเหยียบขา
เอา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 โอ้ยพี่น้องสะอ่อนดิ เฮ้ยขดอกไงกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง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 นี่นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่ค่ะ โอ้ยนี่อันนี้หน่อยมันกำลังปลูกไว้เดี๋ยวทำมาเอามืออื่น
ที่ขาดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอานั่นเอานั่นปลูกไว้พี่น้องอันนึง โอ้ยพุ่นนะ เบิ่งดอกไหม
ข้างหลังน้ำ
ดอกแฝดสามแฝดสี่พุ่นเด้ค่ะ ไปปลูกไว้ก่อนพี่น้อง เอาปลูกไว้ขึ้นก่อนจ้ะ เออ โอ้ยผุนจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะอยู่น้ำฟังสาฟังหวยเด้นี่ เบิ่งค่ะ
ของติ
โอ้ยเสียดายเด้มันมีแต่ดอกซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหันขาอ้วนอ้วน อุ้ยพุ่นดอกหนึ่งมันคืออยู่เลิกแท้ พุ่นน่ะอุ้ยไปเอาเอาเอาก้อนเอาบ่ถึงพูนดอกหนึ่ง อีหยัง
ขี้กือ
หืม เฮ้ยเบิ่ง ฮะ
ตื่นขี้กือ
ตื่นขี้กือ แต่ว่าดอกหันหลุดเร็วเร็วนี่นี่นี่สองดอกนี่
โอ้ย
นี่นี่สองดอกนี่
ข้างใน
ทางในก็มีบ่ นี่สองดอกพี่น้อง โอ้ยกำลัง ดอกกำลังพองามๆเลย พูดนะกำลังเป็นอันนั้นเกิดแซวสะเลย
นี่นี่อันนี้กำลังเกิดเอาไว้
ใส่ใส่เออเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวมาเข้ามาไหม มีอยู่บ่
เตรียมอยู่
โอ้เต็มอยู่ถ้าถ้ามันบ่ตัวใหญ่อย่าเพิ่มเอาเด้อใส่เบิ่งใหญ่ไป เอาไปลาบ
โอ้
นะ
จุงอันน้อยๆไว้ จุงอันน้อยๆไว้
โอ้มือเลือดหมด
นี่
อ้าวนี่ได้สองดอก นี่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  พี่น้องโอ้ยก็มีแต่ดอก มีแต่ดอกน้อยๆตุ่มๆเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ อันนี้มันก็หลุดเร็วเร็วอันหัวมันนี่ พี่น้องโอ้ พี่น้องเห็นมั้ย นี่ อู้ โอ้ยเบิ่ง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 ว่าเห็นดอกเดียวได้เลยค่ะเคี่ยออกมันหลุดเลยโอ้ยเบิ่งมาค่ะสะออนเด้ โอ้ยเนาะคุณน่ะ คุณค่ะดอกเห็ดไหม พี่น้อง อืม นี่แต่ดอกซ้ำนี่เลยเนาะ เบิ้ง ดอกน้อยแห้งพอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่เอาคนอื่นก็เอานี่นี่นี่ค่ะดอกหนึง นี่ค่ะดอกหนึงนี่นี่ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ ดอกกำลังมีแต่น้อยๆนี่ค่ะ เคลียร์ได้บักหลายหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องสองดอก ค่ะ สองดอกว้าวหัวหลุด นี่ นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ น้องดอกหนึงค่ะ เห็นแล้วจ้ะ โอ้ ดอกไหมคุณนะ ดอกก็มีแต่ดอกซ้ำนี่เด้อค่ะดิ โอ้ยนี่พี่น้องดอกหนึง เอาเก็บเอาเร็วเร็ว เอ้ยพุ่นนะดอกงามคักพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชมเนาะค่ะเนาะจังใดกะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัปเดตอีกใหม่เนาะค่ะเนาะว่าเขาสิเกิดหลายอีกบ่เนาะค่ะเนาะดอกเดี๋ยวนี้กำลังน้อยอยู่จ้า จ้าขอบคุณเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่า การติดตามเนาะค่ะเนาะ